กลับเข้ามาช่วงที่สองครับผมอยู่กับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์วันนี้เราลองเปลี่ยนมาดูมุมมองของผู้ที่กำลังติดตามการเมืองด้วยความห่วงใยประเทศชาตินะครับย้ำอีกทีหนึ่งแต่วิเคราะห์สถานการณ์จาก จากเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆนะครับอาจารย์ปานเทพพูดไปแล้วเบรกแรกผมมาสะดุดปลายอยู่นิดเดียว บอกว่าณขณะนี้ภูมิใจไทยกับประชาชนเนี่ยสูสีดูดีมาก
ครับ
หลายหลายคนบอกว่าจริงๆอาจจะทิ้งกันเลยก็ได้ภูมิใจไทยไปหนึ่งร้อยห้าสิบเลยเวลาเทเทประชาชนนี่ถอยมาเหลือหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บางคนบอกเหลือเก้าสิบ ร้อยด้วย ทำไมประชาชนตียังไงก็ตีไม่ลงแปลกไหมอาจารย์
ผมว่าไม่ไม่แปลกนะครับคืออย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก เนี่ย ประชาชนเนี่ยเขาเลือกกลุ่ม คนที่ไม่เอาลุงเนี่ย เยอะมาก ถ้าเทียบปาร์ตี้ลิสต์ทั้งสองพรรคเนี่ยนะครับมันก็รวมไปแล้วเกือบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรคนทั้งประเทศ
ส้มกับแดงส้มกับแดง
ส้มกับแดงรวมกันนะครับอันนี้เราเห็นทิศทางแล้วว่าโอ้เรียกว่ายุคลุงจบแล้วต้องเข้าใจแบบนี้แต่ทีนี้เมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ก็มีการที่บอกว่าทั้งคู่จะไม่รวมกับลุงใช่ไหมครับแล้วก็เกิดแตกคอกันพรรคเพื่อไทยไปก่อตั้งรัฐบาลใหม่ แล้วก็รวบรวมของพรรค ทั้งหลายนี่มารวมกันหมด
ลุงมาครบ
ผมว่ากระแสตรงนี้ตกเป็นครั้งแรกของพรรคเพื่อไทยแล้วดูเหมือนว่ากลุ่มคนที่เขาไม่เอาลุงแต่เดิมเนี่ย
อ่า
เขายังไม่ได้เปลี่ยนใจในการเลือกข้างว่าเขาไม่ต้องการคนกลุ่มนี้
อืม
หนึ่งนะประการที่สองก็คือว่าเมื่อถึงคราวที่ถือว่าหนักที่สุดก็คือคลิปอังเคิลฮุนเซนกับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอันนี้ดูตามโพลและดูตามกระแสทั้งหมดชัดเจนได้ว่าพรรคเพื่อไทยตกต่ำมากจริงๆถึงขนาดหาตัวเลือกในการแคนดิเดตนายกไม่ได้แล้ว
อืมอืม
ผมถามว่าถ้าคนเป็นความคิดแบบเดิมนะครับเจอสองเหตุการณ์เนี่ยและยังมีความคิดว่าไม่ต้องการการเมืองแบบเดิมเขาจะเลือกใครระหว่างเพื่อไทยซึ่งกระแสตกลง กับพรรคประชาชนที่เขาอาจจะมีข้อบกพร่องแต่เขาก็คิดว่าถ้าไม่เลือกเพื่อไทยเขาก็เลือกพรรคประชาชน ในทำนองเดียวกันคนที่ไม่เลือกพรรคประชาชนโอกาสจะข้ามขั้วไปข้างหนึ่งเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยอย่างมากสุดก็คือเห็นว่าพรรคส้มมีปัญหาก็จะไปเลือกแดงดังนั้น
อืม
สองกลุ่มประชากรเนี่ยเขาเขายังเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่ถามว่าลดลงไหมลดลงแน่ๆเพราะว่าทั้ง Google Trend และโพลทั้งหมดไม่ว่าดุสิตโพลนิด้าโพลเนี่ยเห็นทิศทางตรงกันแล้วว่าทั้งเพื่อไทยและพรรคประชาชนมีกระแสตกลงในขณะที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ย ได้เสียงขั้วเดิมไม่ว่าจะมาจากรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐกระแสลุงนะครับ มารวมอยู่ที่เดียวแต่ก็ถูกตัดคะแนนด้วยพรรคประชาธิปัตย์ที่เพิ่ง
อืม
คุณอภิสิทธิ์กลับมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีหลายพื้นที่ที่เหมือนกับว่า
ฮะ
ลุงเคยชนะสมัยก่อน นะครับแต่ว่าพอเสียงแตกก็แพ้มาตลอดใช่ไหมครับแต่ดูเหมือนว่าพรรคภูมิใจไทยจะขึ้นตามเขตเนี่ยแต่สุดท้ายจะถูกตัดคะแนนด้วยพรรคประชาธิปัตย์
อ่า
ในหลายพื้นที่เพราะฐานเสียงใกล้เคียงกัน
ฮะ อ่า คือผมเข้าใจแล้วอาจารย์ปานเทพมันบอกว่าเดี๋ยวคุณต่อให้เขาจะพูดว่ามีทหารไว้ทำไม
อืม
เดินลงตลาดจะถูกเปลือกทุเรียนตบอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไปด่าทหารทำไมแต่อย่าลืมว่าเขามีสิบสี่
ใช่
สิบสี่ล้าน
ใช่ สิบสี่ล้าน
เพื่อไทยมีอีกสิบ
สิบล้าน
เป็นยี่สิบสี่คุณผู้ชมเราต้องยอมรับก่อนเขามีเยอะ
เยอะมาก ใช่ครับ
ต่อให้ไหลออกยังไงก็ตามเนี่ยอ่ะสมมุติเหลือสักยี่สิบ
เขาก็เขาก็ยังเยอะอยู่ ครับ
ยี่สิบเนี่ยมันไม่ข้ามขั้วไปทางนู้นอยู่แล้วมันก็วนๆกันอยู่ไอ้สองคนเนี้ย
ไม่ วนอยู่แถวนั้นแหละครับอยู่ที่ว่ามีการจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ว่าการข้ามขั้วมีมากเท่าไหร่
เออ
ซึ่งตอนนี้มีนะครับอันนี้ตามเปอร์เซ็นต์เนี่ยชัดเจนว่ามีแต่ว่าคนกลุ่มหนึ่งที่ลอยออกมาเนี่ย
อ่าอ่า ฮะ
แล้วไม่ตัดสินใจเนี่ยโหมเป็นกลุ่มใหญ่มากถ้าตามนิดาโพลก็คือเห็นว่ามีการเทน้ำหนักไปทางภูมิใจไทยมากขึ้นประชาธิปัตย์เนี่ยมากขึ้น
อืม ฮะ
ในกลุ่มที่ไม่ตัดสินใจคือถอดออกมาจากขั้วเดิม
อ่า
ผมว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญแต่ยังเปลี่ยนไม่พอผมพูดอย่างนี้แล้วกัน
ฮะ อ่า
เพราะว่ามันอยู่ที่สัปดาห์สุดท้าย
เออสัปดาห์หมาหอนนี่แหละ
เออสัปดาห์สุดท้ายว่า กระแสการชูแคมเปญหลักสุดท้ายเนี่ยอะไรจะเป็นตัวพลิกเกม
อืม
ผมว่าทุกพรรคมีกลยุทธ์หมดที่สามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ตัวเองเช่น
อืม
พรรคประชาชน ปีนี้ ไม่หาเสียงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเอ่อแก้ไขประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพราะศาลรัฐธรรมนูญสั่งห้าม
อืมอืม
นะครับแต่ก็มีร่องรอยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญว่าจะสงวนสิทธิ์อาจจะแก้หมวดหนึ่งหมวดสองหรือไม่ก็ไม่ทราบได้คลุมเครือนะครับ
ฮะ
แต่ว่าชัดเจนว่าเขาปรับกลยุทธ์และไม่เป็นศัตรูกับทหารเพราะกระแสทหารสูงแต่ว่าฐานกลุ่มเดิมเขาจะเปลี่ยนใจไหมอันนี้มันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืมอืม
นะครับแต่ว่าผมเริ่มเห็นในครั้งหลังที่ดูสิทธิโพลผมเริ่มเห็นมีอยู่หนึ่งอย่างที่ผมว่าเปลี่ยนไปจากเดิม คือจำนวนที่ของคนที่อายุน้อยๆซึ่งส่วนปกติแล้วเนี่ยจะต้องเลือกพรรค ประชาชนเป็นหลักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แม้ว่าจะยังเยอะอยู่แต่ผมเห็นทิศทางมันลดลงแปลว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ คนรุ่นใหม่เห็นจุดอ่อนที่เกิดขึ้นและคล้ายๆที่คุณชูวิทย์พูดนะครับเพราะว่าคุณชูวิทย์ก็เป็นคนเลือกพรรคประชาชนเหมือนกัน ก็คงเห็นว่ามีจุดอ่อนเหมือนกันที่ตัวเองทำใจลังเลว่าจะเลือกอยู่ดีไหมแต่แบบคุณชูวิทย์ก็มีคือไม่เลือกแล้วและจะไปหาพรรคอื่นเพื่อให้บทเรียนกับพรรคประชาชนให้เติบโตขึ้น
อืม ฮะ อ่า
นะครับได้ตกผลึกทางความคิดมากขึ้น
ฮะภาษาละครเรียกยังรักอยู่แต่รอบนี้ขอเกลียดทีหนึ่งก่อน
ยังรักอยู่ ขอทีหนึ่ง
สั่งสอนก่อน
ขอใช้คำว่าสั่งสอนเนี่ยคำนี้ถูก
คือพรรคการเมืองโดนสั่งสอนเกือบทุกพรรคมาแล้วนะครับ
ถูกพรรคทุกพรรคครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาโทษพรรคประชาธิปัตย์นี่โดน
โดน
โดนหลายครั้งแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
พรรค พรรคภูมิใจไทยนี่ก็โดน
เพื่อไทยภูมิใจไทยก็โดนหลายที
ที่ตอนคุณยิ่งลักษณ์ชนะนั่นน่ะโดนสั่งสอนจริงๆอ่ารอบที่แล้วพลังประชารัฐโดนสั่งสอนไปแล้วรอบนี้เรายังไม่รู้ว่าใครจะโดนสั่งสอน
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
แต่อาจารย์เชื่อว่าวาทกรรมมีส่วน
มีส่วน
หกสองนี่ พลังประชารัฐมาได้เจ็ดวันสุดท้ายคือเลือกความสงบจบที่ลุงตู่ถูกไหม
โอ้ขายขายได้เลยตอนนั้นพรรคยังไม่เสียงแตกไง
ใช่
ยังไม่แตกเป็นหลายพรรคเหมือนกับทุกวันนี้
ฮะ
เขาก็เลยได้สามารถเข้าเส้นชัยได้
อ่าโป้งเดียวได้เลย
จบเลย
สามปีก่อนพิธา fever ยังไม่เท่าไหร่
ครับ
สองอาทิตย์สุดท้ายมีเรา
เปลี่ยนเลย
ไม่มีลุง
ครับแต่ตอนนี้แต่เฉพาะเว้นระยะห่างเทียบกับปีการเลือกตั้งของคุณพิธานะ
ตูมเลย ฮะ
ชัดเจนว่ามันอ่อนลง
อืม
แสดงว่าเขาต้องแรงกว่านี้เยอะกว่าจะถึงจุดเดิมอ่ะไม่ง่ายนะครับ
อืม ฮะแล้วเขาต้องคำนวณด้วยไหมว่าพรรคส้มเนี่ย
ครับ
ว่า ตลอดระยะเวลาเขาก็แผลเยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
อ่า
<laughs> ไม่ใช่เป็นคนไม่มีแผลแล้วนะ
ครับ ครับ
อ่าแต่ทีนี้มาถามก่อนอาจารย์ปีนี้เป็นปีที่เทคโนโลยีหรือว่าสื่ออิสระเนี่ยมีส่วนในการเลือกตั้งเยอะขึ้นเรื่อยๆ การเนี่ยผมเชิญอาจารย์มาอย่างเงี้ยมาดีบงดีเบตกันเยอะแยะไปหมด กลับกลายเป็นว่าเป็นปีที่เห็นถึงความเขาเรียกอะไรห่างชั้นกันบ้างคู่แข่งกันบ้างสอยกันตรงๆบ้างมีส่วนไหมมีส่วนในการตัดสินใจไหม
มีส่วน มีส่วนมากครับอันนี้ผมคิดว่าการดีเบตทำให้ประชาชนรู้วิธีคิด แล้วก็รู้ว่าใครรู้จริงใครรู้ไม่จริงใครมีทัศนะทางการเมืองตรงกับประชาชนหรือไม่
ฮะ
ผมว่ายังไงก็เป็นประโยชน์ครับแล้วก็ดูทุกเวทีดีเบตคนติดตามเยอะเหมือนกัน
อ่าแต่ก้อนเนี้ยมันจะไปตกอยู่ก้อนที่ไม่ตัดสินใจถูกไหมอาจารย์
ครับ ใช่ลังเลอยู่คือคือก้อนที่ผมพูดถึงอ่ะ
อ่า
เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่เดิมอยู่ฝั่งแดงส้มตอนนี้มีลังเลอยู่รวมๆนะครับ
ฮะ อ่า
กลับใจไปแล้วบ้างเนี่ยทั้งหมดประมาณยี่สิบ
ครับแต่ก้อนถ้าปักใจว่าฉันยังไงฉันก็ต้องเลือกปานเทพคุณไม่ต้องไปดีเบตหรอก
ไม่ต้องดีเบตใครไงเขาก็เลือก
คุณจะเอากี่ไวรัลออกมาเขาก็ไม่สนยังไงเขาก็ปานเทพ
ครับ ต่อ ต่อให้ประกาศสแกมเมอร์นะครับและมีพรรคใดพรรคหนึ่งเกี่ยวข้องเขาก็จะกาคือถ้าคนเป็นแฟนคลับแล้วเนี่ยมีฐานรากมานานยังไงเขาก็กา
อืม
ครับ
ก็เราเคยได้ยินอาจารย์รอบนี้นะเป็นรอบที่ผมเห็นในในในคอมเมนต์ตามตามโลกโซเชียลแต่ก่อนเราบอกว่า ส่งเสาไฟฟ้า
อืม
ก็ชนะอันนี้ในภาคใต้สำหรับภาคหนึ่ง
ครับ
ในอีสานส่งนกแลลงก็ชนะ
ถูก
จำได้ไหม
จำได้ครับ
รอบนี้เขาบอกว่าเธอจะว่าพรรคในดวงใจฉันอะพรรคส้มว่ายังไงก็ส่งหมาลงฉันก็เลือกเขาพูดกันอย่างนี้เลยอาจารย์มีผลไหม
ผมว่ากระแสพรรคยังมีส่วนสำคัญอยู่นะครับที่เขาบอกกาใครเพราะเขากาให้พรรคและทีนี้เวลาเราเห็นโพล
อืม
อย่างสมมติว่าทุกวันนี้ เราเห็นโพลว่าหนึ่ง สอง สามเป็นใครใช่ไหมครับหรือสี่เนี่ย มันมีผลทางจิตวิทยานะครับ ในแง่ของคนที่อยู่ในเมืองและต้องการเลือกไม่ให้ฝั่งเราเนี่ยแพ้
อยู่ในเมืองและต้องเลือกไม่ให้ฝั่งเราแพ้
เออ
ต้องคิดสองชั้นนะเออ
ก็คือคิดยุทธศาสตร์ไง
เออ
ว่าเอ๊ะฉันอยู่ที่ลำดับที่สองที่สามแม้กระทั่งในเขตก็ตามนะครับ
เออ
แล้วจะกลายเป็นว่าไม่ใช่เลือกเพราะเรารักแต่ว่า เลือกเพราะว่ากลัวว่าคนที่เราเกลียดเนี่ยจะได้หรือคนที่เราไม่พอใจเนี่ยจะได้
เออ
มันมันมีผลนะครับมันเป็นผลส่วนหนึ่งที่อย่างสมมติพรรคภูมิใจไทยมาอันดับหนึ่งโอ้มีข่าวเยอะๆเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวสักพักคนก็ต้องคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นจะเทคะแนนให้ใคร
เออ
ในเขตตัวเองไม่ว่าแดงหรือส้มจริงไหม
อ่าสมมุติเขตนี้ภูมิใจไทยยังไงก็แบเบอร์อยู่นะตอนนี้นะปรากฏว่า รักแดงเฮ้ยแต่แดงมันอยู่ที่สี่
ที่สี่เลยอาจจะคิด
ยังไงเดี๋ยวเราจะเลือกใครดีวะ <laughs> อะไร
ครับเพราะฉะนั้นโพลเนี่ยจึงมีส่วนสำคัญ
อืม
ในการตัดสินใจของคนเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี
ฮะ
ก็คือเมื่อถึงเวลาใกล้ๆคนก็จะเริ่มเริ่มตกผลึกว่าจะเลือกใครเลือกให้เขาเข้ามาหรือเขาไม่มีโอกาสเข้ามาหรือเลือกแล้วเสียของไหมเลือกแล้วจะทำให้เกิดเกมการเมืองเป็นยังไงผมว่าพวกนี้สำคัญนะ
อืม ฮะแต่สิ่งหนึ่งครับอาจารย์ปานเทพผมเนี่ยชวนอาจารย์คุยแล้วสนุกมากอาจารย์ถือว่า ต้องเรียกว่าเป็นเป็นผู้ที่ติดตามการเมืองแล้วก็ด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจจริงๆแล้วก็เข้าใจด้วยว่าประเทศชาติต้องการแบบไหน แต่ก่อนเราจะสนใจกับตัวผู้สมัคร อ่ะใช่ไหมเราจะสนใจเลยโอ๊ยคุณเปิดใครมาพรรคคุณเปิดใครมา
ใช่
รอบนี้จริงๆเขาก็เปิดมาหน้าตาดีหลายๆคนนะ
ครับ
แต่รอบนี้กลับกลายเป็นว่าพอพอเอาปะทะกันโอ๊ยคนนี้เหนือกว่าคนนี้คนนี้ด้อยกว่าแต่ไปตายกระแสอีกแล้วสิอาจารย์มันมันมันอย่างนี้เราจะได้คนดีมาบริหารประเทศเหรอ
คือผมคิดว่าด้วยระบบระบบการเมืองอย่างที่เป็นอยู่นะครับอย่างเช่นว่าที่ผมพูดตอนต้นเลยว่าพรรคการเมืองต้องมีเงินมีเงินต้องมีนายทุนมีนายทุนก็ทำให้พรรคการเมืองได้สสมาก็ต้องยกมือตามผลประโยชน์ของนายทุนพรรค
อืม
มันเป็นระบบแบบนี้มานานแล้วนะครับแต่สำคัญก็คือว่าที่เราต้องคำนึงถึงอยู่เสมอก็คือองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญต่างหาก ที่ต้องมีความระมัดระวังให้เป็นกลางและทำอย่างตรงไปตรงมา
ฮะ
ถ้ามีทุจริตเลือกตั้งกกตก็ต้องดำเนินการให้ใบแดงและให้เลือกตั้งใหม่หรือตัดสิทธิการเลือกตั้งคือต้องเข้มแข็งไม่งั้นบ้านเมืองก็จะเป็นอย่างนี้อีก ในท้ายที่สุดและสุดท้ายก็ต้องมีการประท้วง
อืม
ต้องมีการชุมนุมเพราะว่าการเมืองมันไม่ใสแล้วก็มีการทุจริตกันมากนะครับพอได้นักการเมืองที่มีทุนแบบนี้เข้ามาเนี่ยก็ต้องถอนทุน
อืม
พอถอนทุนก็ต้องทุจริตทุจริตเสร็จถ้าเป็นปปชไม่โปร่งใสอีก
อืม
นะครับหรือทำอย่างไม่ตรงไปตรงมาอย่างที่มีข่าวกันอยู่ทุกวันนี้ว่ามีคนถูกครหาจำนวนมากแล้วคนไม่เชื่อมั่นถามว่าถ้าองค์กรอิสระรัฐธรรมนูญไม่ทำตามหน้าที่ตัวเองประชาชนจะไปพึ่งอะไร
ฮะ
สุดท้ายก็คือมันเป็นการการเลือกตั้งที่ไม่ได้มีความหวังอะไรใหม่
ครับ
เพียงแต่ว่ามันเป็นเปลี่ยนผู้คนไปเข้าสู่ระบบแบบนี้เพิ่มเติมเท่านั้น
ฮะ อ่า
นี่คือวิกฤตที่ผมมองเห็นนะครับ
ครับอ่ะทีนี้ชวนอาจารย์คุยกันเป็นสองพรรคแล้วอันนี้ที่หนึ่งกับที่สองเขาว่ากันนะ
ครับ
ที่สาม
ครับ
ใครหลายคนเหมือนอาจารย์บอกหลังจากคลิปอุ๊งอิ๊งกับ ฮุนเซนออกตายคุณตายแน่ๆเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ตายเฮ้ยอันนี้ก็ฆ่าไม่ลงเหมือนกันนะอาจารย์เพื่อไทยกลายเป็นพรรคหล่อๆเลยทุกคนต้องเอาใจนะ
ถูกต้องครับอย่างที่ผมบอกว่า
เออ
ไม่ว่ายังไงก็ตามพรรคเพื่อไทยณณสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าเขาจะเป็นที่อันดับหนึ่งอันดับไหนก็ตามในหนึ่งในสาม
หนึ่งสองสามเนี่ยเออ
เขาเป็นพรรคที่เป็นผู้ชี้ขาดว่าใครเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล หมายถึงว่าเขาเป็นส่วนที่เติมเต็มให้พรรคภูมิใจไทยไม่ข้อพรรคประชาชนเติมเต็ม
อืม
เพื่อจะเป็นรัฐบาลได้โอเคทีนี้
ฮะ
สมมุติเหตุการณ์ในสามพรรคนะครับมันก็ต้ององค์ประกอบสองในสามมันมีหลายรูปแบบนะครับ
อ่า อ่า
หนึ่งพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยโดยพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยอยู่ที่ว่าใครเป็นมีคะแนนมากกว่ากันเป็นอันดับหนึ่ง
อ่าที่หนึ่งใครที่หนึ่งอืม
คนนั้นก็ได้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนแนวโน้มตามกระแส ตามเทรนด์แล้วก็ตามการคาดการณ์ตอนนี้เชื่อว่าภูมิใจไทยได้เปรียบกว่าหนึ่งนะครับ สองก็คือพรรคส้มกับพรรคภูมิใจไทยจะจับกันได้ก็เหมือนเป็นไปได้เหมือนกันถ้าในกรณีนั้นพรรคประชาชนกินขาดและเป็นอันดับหนึ่งและชวนพรรคภูมิใจไทยมาร่วม ซึ่งเป็นไปได้ยากใช่ไหมครับ
ฮะฮะ
อ่าอันดับที่สามก็คือพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยจับคู่กันเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยอย่างที่ผมพูดตอนต้นคือร้อยบวกหรือลบนิดหน่อยเนี่ยนะครับ
เออ เออเออ
มันเติมเต็มให้เกินสองร้อยที่นั่ง ในทุกสามในในสามกรณีนี้ผมถามว่า
ฮะ
อันไหนมีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากที่สุด
ส้มน้ำเงิน
เพราะใช่ไหมครับเพราะว่าเขาอยู่กันคนละขั้ว
ถูกถูกถูก
อยู่กันคนละชุดความคิดก็เหลือแต่
แดง
แดงจะจับกับใครใช่ไหมครับ
แดงตอนนี้หล่อมาก
จึงไม่มีใครโจมตีใช่ไหมครับ
เออนี่ไง
อ่า แล้วก็กระแสหลังจากคุณทักษิณติดคุกไปก็ไม่มีอะไรโจมตีแล้วเพราะติดคุกไปแล้ว
อ่า อ่า
คุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่อยู่ในสารระบบของพรรคเพื่อไทยแล้ว
แล้วเขาถอยออกไปด้วยนะเขาถอยออก
ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ชาญฉลาดมากเพราะว่าคุณยศชนันไม่มีภาพลักษณ์เสียหายเป็นนักวิชาการและดูภาพลักษณ์บวกขึ้นมาดูจับโพลนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเอง
เออ
แปลว่าเขาวางสถานภาพทางการเมืองของเขาเนี่ยเป็นพรรคที่ไม่ถูกโจมตีในสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็เป็นพรรคชี้ขาดว่าใครจะเป็นรัฐบาลทีนี้คนก็บอกว่าโอ้ยยังไงพรรคที่หนึ่งก็ต้องเป็นผู้ได้รับชัยชนะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลผมสมมุติสมมุติแล้วกันนะ สมมุติพรรคประชาชนเป็นที่สอง แล้วตัดสินใจโหวตให้คุณยศชนันเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่แหละมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
อ่ะสมมติสมมติสมมตินะแล้วคุณพรรคเพื่อไทยเกิดเป็นอันดับสาม
เออ
แล้วกรณีนั้นพรรคเพื่อไทยจะตัดสินใจยังไง
โอ้ว้า
อ่าจริงไหม
น่าคิดนะ
ครับ
คือคือเกมการเมืองมันออกได้ทุกหน้านะครับ
มันมันได้ทุกหน้าแต่ผมจะบอกว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยได้เปรียบกว่าในสามก๊กแบบนี้นะครับ
อ่าอ่า
เพราะเหตุผลเดียวคุณต้องถามว่าองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เป็นองค์กรอิสระที่อิสระจริงหรือไม่
อ่า
และอยู่ภายใต้สวชุดแบบไหน
ฮะ
เราก็จะพอเห็นได้ว่า คนที่กุมอีกอำนาจต่อรองหนึ่งก็คือคนที่สามารถ
ฮะ
คุมสภาพขององค์กรอิสระได้ดีกว่า
เออ
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ
ฮะแต่ทีเนี้ยสิ่งที่มัน เข้าใจแล้วนะเข้าใจที่อาจารย์ประเทศแต่สิ่งที่ผมจะทิ้งท้ายเบรกนี้นะครับ สิ่งที่มันไม่น่าเชื่อที่สุดคือพรรคที่มีปัญหาเพราะเขมร
อืม
กำลังจะสามารถจะเลือกได้ด้วย
ถูกต้อง
และเลือกในที่นี้อย่าว่าเอาเอาไม่ต้องถึงนายกอย่างที่อาจารย์ว่า
อ่าครับ
คมนาคมให้ฉันไหม
โอ้แน่นอน
กลาโหมให้ฉันไหม
อำนาจต่อรองสูงกว่า
สูงปี๊ดเลยอ่ะ
ครับก็เหมือนพรรคภูมิใจไทยในยุคนั้นแหละครับแบบเดียวกัน
เออ
ได้อะไรมาเขาก็ต้องเอาแบบเดียวกันบ้างจะทำยังไงครับ
เพราะฉะนั้นพรรคที่ฆ่าไม่ตายจริงๆรอบนี้ไม่ใช่พรรคประชาชนครับคือพรรคเพื่อไทย
ครับ ที่ดูเงียบๆเห็นไหมครับถูกโจมตีน้อยมากนะ
เออไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขากลับมาหล่อและสวยแค่เอาคุณทักษิณกับคุณแพทองธารออกไปข้างนอก
ครับ ครับ
แล้วที่เหลือเขาก็รันพรรคไปตามธรรมดาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาครับเขมรก็กำลังจะกำกำลังทำตัวเหมือนจะเป็นเสี้ยนหนามเรามากขึ้นเรื่อยๆด้วยหรือเปล่าสักครู่เดียวครับ